สวัสดีค่ะ เจอกับน้องมุกอีกแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตาม Pinmook Channel วันนี้เราก็มีบอนสีอีกชนิดหนึ่งมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ นี่ บอนสีชนิดนี้มีชื่อว่า ชายชลนะคะ นี่ ลักษณะเด่นของเขาก็คือ นี่นะคะ จะมีใบที่เป็นสีเขียว ขอบๆนี่ก็จะเข้มหน่อยนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นสีเขียวอ่อนไล่มา และลักษณะเด่นเฉพาะของเขาก็คือ มีสีแดงนะคะ ตรงขอบใบนะคะ นี่นะคะ ลักษณะเด่นของเขาก็จะมีสีแดงแซมขอบใบของเขานะคะ นี่ อันนี้กำลังเริ่มกลัดสีนะคะ นี่ ชายชลนะคะ ต้นนี้ มีใบสีใบหลอดอีกหนึ่งหลอดนะคะ แทงออกมา แดงออกมาเลยนะคะ แกรมเขียวออกมาเลย ลักษณะนี้จะเป็นลักษณะเด่นนะคะ เขากลัดสีตั้งแต่แทงยอดออกมานะคะ ก็จะสวยออกมาเลย บางต้นจะเขียวนะคะ จนโตก็เขียว นี่ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมบอนสี จากช่องปิ่นมุกเช่นเคยค่ะ